สวัสดีค่ะ แนนจาก THEATERHOUSE นะคะ ในช่วง Exclusive Talk วันนี้ เราอยู่กับแบรนด์ลำโพงจากประเทศเยอรมัน และตอนนี้เราอยู่กับผู้นำเข้าแบรนด์ลำโพงจาก Ascendo คุณวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวุฒิภาพจำแรกที่ทำให้นึกถึงแบรนด์ Ascendo คืออะไรคะ
เราต้องพูดย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าแบรนด์ Ascendo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับ Audiophile มากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าสิ่งที่โดดเด่นในปัจจุบันเนี่ยคือในตัว Home Cinema นะครับ ซึ่งจริงๆตัวลำโพงเนี่ยเขาเน้นมาตั้งแต่ Home ที่เป็น Audiophile นะก็คือเรื่องของ Time Alignment นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเซตค่า Home Cinema นะครับ เป็นความเที่ยงตรงแม่นยำต่างๆในการเซตเสียงนะครับ แต่สิ่งที่จะเห็นชัดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวระบบ Subwoofer ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนอกจาก Subwoofer ที่เราพูดถึงแล้วเนี่ยจะมีตัว Infrasonic Subwoofer ซึ่งจะเป็นตัวลำโพงที่จะให้ความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ คือปกติเราจะได้ยินความถี่ต่ำที่ ช่วง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ แต่ว่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยที่ลำโพงสามารถ generate ความถี่ตรงนี้มาได้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยิน แต่มันเป็นความถี่ที่เรารับรู้หรือรู้สึกได้ มันก็เป็นความถี่ที่ เอ่อ เรียกว่ามันมีจริงอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ที่เรารู้สึกได้เนี่ยจากเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงฟ้าผ่า เสียงปืนนะครับ เสียงพลุ เสียงภูเขาไฟระเบิดต่างๆที่มันอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยจริงๆสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีเสียงหรือการบันทึกความถี่ต่างๆไว้ในตัวภาพยนตร์อยู่แล้ว แล้วก็ตัว Ascendo เนี่ยก็สามารถ นำความถี่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพจำที่เราจะรู้สึกได้ว่า Ascendo เนี่ยจะสามารถมีลำโพงที่สามารถให้ความถี่ต่ำ นะครับ ให้เรารู้สึกได้นะครับ
แล้วในเทคโนโลยี Infrasonic Subwoofer ค่ะ ของแบรนด์ Ascendo มีรุ่นไหนบ้างคะที่มี
สำหรับตัว Subwoofer ของ Ascendo เนี่ยเรามีไซส์ตั้งแต่ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับตัวที่ Infrasonic Subwoofer จะเริ่มต้นที่ตัว ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ใหญ่หน่อยจะเป็นขนาด ห้าสิบ นิ้ว และที่ใหญ่ที่สุดคือ แปดสิบ นิ้วนะครับ ซึ่งตัว แปดสิบ นิ้วเนี่ยให้ความถี่ลงต่ำได้ถึงที่ หนึ่ง เฮิร์ตซ์เลยนะครับ
ซึ่งหูคนเราได้ยินได้เพียงแค่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถูกไหมคะ
ใช่ครับ อย่างที่จะเรียนให้ทราบก็คือสำหรับ Infrasonic Subwoofer เนี่ยจะเป็นตัวลำโพงที่ให้ คลื่นความถี่ต่ำออกมานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถได้ยินได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถรับรู้ความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในความถี่ที่มีอยู่ในธรรมชาติ หรือว่าเขาจะเอามาใส่ในตัวภาพยนตร์ต่างๆ มันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า Subwoofer ที่มีอยู่ในก่อนหน้านี้ยังไม่มีตัวไหนที่สามารถ generate ความถี่ต่ำได้ถึงขนาดนั้น ถึงแม้กระนั้นนะครับ ตัว Subwoofer ของ Ascendo ในส่วนที่เป็น Infrasonic Subwoofer เนี่ยก็สามารถสร้างความถี่ต่ำให้ในระบบ Home Cinema ได้รับรู้ถึงความถี่ตรงนั้นด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าที่โชว์รูม THEATERHOUSE นะคะ มีตัว demo ยี่สิบสี่ นิ้วกับ สามสิบสอง นิ้วให้ทุกคนได้รับชม Infrasonic ด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ผู้ที่สนใจ ที่ยังไม่รู้จักว่า Infrasonic Subwoofer มี เขาเรียกว่ามีความรู้สึกหรือว่าที่พูดถึงเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องมาลองที่ THEATERHOUSE เนี่ยแหละครับมีทั้งสองรุ่นเลยเนาะครับผม
ใช่ค่ะ นอกจากเทคโนโลยี Infrasonic แล้ว แบรนด์ Ascendo มีเทคโนโลยีอะไรอีกบ้างคะ
ถ้าพูดถึงตัว Subwoofer ที่เป็น Infrasonic Subwoofer ที่เป็นตัวลำโพงนะครับเรายังจำเป็นจะต้องมีตัว Power Amp ที่สำหรับขับตัวลำโพง ขนาดนั้นด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญคือจะมีตัว แอมป์ ของ Ascendo ซึ่งจะมาพร้อมกับตัว ดี เอส พี ตัว ดี เอส พี เนี่ยที่มากับตัว แอมป์ จะทำงานร่วมกันพร้อมกับตัวลำโพงที่เป็น Infrasonic Subwoofer เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยแอมป์นอกเหนือจากที่มีกำลังขับสูงแล้วเนี่ยต้องมีการดีไซน์ให้ ทำงานที่ดีในช่วงความถี่ต่ำโดยเฉพาะที่เรากำลังจะจัดการอยู่คือความถี่ที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ลงมานะครับนอกเหนือจากที่มีกำลังที่ดีมี ดี เอส พี ในการจัดแจง ตัวความถี่ต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการที่จะต้องตั้งค่าต่างๆให้เข้ากับเสียงในย่านอื่นไม่ว่าจะเสียงในย่าน Subwoofer เสียงสูงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัว ดี เอส พี ของ Ascendo เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองที่จะสามารถจัดแจงความถี่ต่างๆให้เข้ากันอย่างเหมาะสมนะครับ
และอย่างเทคโนโลยีมากมายขนาดนี้ค่ะคุณวุฒิมีบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับแบรนด์ Ascendo เนี่ยเป็นแบรนด์ของเยอรมนีนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะมั่นใจในคุณภาพของแบรนด์จากประเทศเยอรมนีอยู่แล้วแน่นอนครับสำหรับการรับประกันนะครับอยู่ที่ ห้า ปี แล้วทาง Ascendo ก็มีอะไหล่ที่พร้อมรองรับให้กับลูกค้านะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Ascendo นะครับ
และทาง Ascendo นะคะก็มีการร่วมงานกับ THEATERHOUSE มากมายเลย คุณวุฒิมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ร่วมงานกัน
อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า THEATERHOUSE ก็เป็นที่รู้จักอย่างดีนะครับสำหรับในวงการของ Home Cinema เราเองเนี่ยได้มีการร่วมงานกับ THEATERHOUSE ในการทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็ออกงานแสดงต่างๆนะครับแต่แต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็มีการ train จากผู้ผลิตนะครับคุณเจฟฟรีย์ก็ได้ เพิ่งบินมาจากที่เยอรมนีแล้วก็มา train ทางทีมงานในการ set up ระบบของ Home Cinema ตามมาตรฐานของ Ascendo นะครับ
ซึ่งทาง THEATERHOUSE นะคะก็มีการทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับ Product และเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับแบรนด์ Ascendo ค่ะ กับทางช่องลำหน้าโชว์หรือว่าเป็นพี่หลามจิโกไอทีที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ สามารถติดตามคลิปย้อนหลังได้ทาง ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณวุฒิมากๆนะคะที่ให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับแบรนด์
ครับผม
Ascendo ค่ะ
ครับ
คลิปหน้านะคะจะไปอยู่กับแบรนด์ไหน แล้วก็ไปสัมภาษณ์ใครนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ